ปูมัณฑนาเล่านิทานก่อนนอน เรื่องของผู้หญิงเพศแม่ชื่อปู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนามว่าปู ผู้หญิงเพศแม่ ผู้มีน้ำใจ เธอเพียงแค่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องคนหนึ่งด้วยคำสั้นๆว่า สู้ๆ แต่แล้วเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นคำพูดเล็กๆของปู กลับไปสะกิดหัวใจดำของเจ้าพ่อสื่อ ผู้มีเพจใหญ่ที่มีผู้ติดตามนับล้าน เขาจึงใช้พื้นที่สื่อและเครือข่ายในมือ ด่าทอดูหมิ่นและด้อยค่าปูอย่างไม่ยั้ง เสียงโจมตีแพร่กระจายราวกับไฟลามทุ่ง จริงๆ แล้วหลายคนสงสัยว่าเหตุใดเรื่องเล็กน้อยจึงต้องเอาเป็นเอาตาย คำตอบอาจเป็นเพราะเจ้าพ่อสื่อกำลังหวาดกลัวว่า คดีที่เขาฟ้องน้องคนนั้นจะไม่รอด เนื่องจากน้องเพียงป้องกันตัวเองโดยสุจริต จึงรีบถอนฟ้องเพราะกลัวเสียหน้า แล้วสร้างเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อปูเห็นความไม่เป็นธรรม จึงโพสต์อธิบายเพียง 3 ข้อความถามบน Facebook แต่เพียงเท่านั้น ก็เหมือนเธอไปแทงใจดำของใครบางคนเข้า เธอมีเจตนาเพียงแค่ปกป้องตนเอง เจ้าพ่อสื่อจึงโกรธแค้นยิ่งกว่าเดิม ใช้เพจเครือข่ายและอวตารโจมตีปูหนักขึ้น ถึงขั้นลากเอาเรื่องครอบครัวมาโจมตีอย่างโหดร้าย สื่อยักษ์ใหญ่หลายสำนักกลับไม่ฟังคำชี้แจงของปู ไม่เอาข้อความจาก Facebook ของปูไปอธิบายแก้ รายงานข่าวข้างเดียวเหมือนถูกควบคุมอิทธิพล บางสื่อยังถูกสั่งให้ลบโพสต์ที่เข้าข้างปูด้วย โลกออนไลน์จึงกลายเป็นเวทีตัดสินชีวิตของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง โดยไม่ยุติธรรม เสมือนกับมีศาลเตี้ยมาชี้ชะตาชีวิต และแล้วนิทานเรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะบทสรุปยังต้องรอวันข้างหน้า ว่าความจริงและความยุติธรรมจะเผยโฉมออกมาเช่นไร สิ่งเดียวที่แน่นอนคือ ความจริงไม่เคยถูกปิดบังได้ตลอดกาล ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คำพูดเล็กๆ อาจสร้างพลังใจให้ใครสักคนได้มหาศาล อำนาจและสื่อ หากใช้ผิดทางอาจกลายเป็นอาวุธทำลายชีวิตคน ความจริงอาจถูกบดบังชั่วคราว แต่ไม่มีวันหายไปตลอดกาล เพราะในที่สุดความดีและความจริงจะส่องแสงเอง ราตรีสวัสดิ์นะคะ